สวัสดีค่ะพี่น้องมาเฮ็ดยำปูม้าเด้อจ้ามื้อนี้มายำปูม้าแซ่บๆจะใส่น้ำปลาลงไปจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าเนาะจ้า น้ำตาลทราย ชูรส พริกสดโขลกหยาบๆเด้อ ตามด้วยบักนาวจ้ะพี่น้อง คนคนโคเลโคเลให้เข้ากันคลุกเคล้าคลุกเคล้าจ้ะ อุ้ยสีสันเป็นตาแซ่บมักซีมเบิ่งเป็นจังได ขาดความนัวพี่น้องเติมน้ำปลาร้าลงไปเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็ใส่ปูม้าที่เฮาล้างแล้วเรียบร้อยลงไปเนาะจ้ะ บักม่วง ที่สับแล้วแล้วก็แครอทค่ะเพิ่มสีสันเนาะค่ะ หอมแดงแขกหอมแขกค่ะพี่น้องผักชีใบเลื่อย ผักชี มะเขือเทศจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อพี่น้องโคเลโคเลให้เข้ากันค่ะโอ้ย พี่น้องเอ้ย หาน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยมาเด้อมาเป็นตะเศษโรยด้วยเม็ดกระถินค่ะ เป็นตะเศษค่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตก อืมกินมาแซ่บๆมากินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเสร็จเรียบร้อยชิมแล้วเรียบร้อยผ่าน ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินยำปูม้าแซ่บๆกับยายนางเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามามามาหาน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยมาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้มีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ยำปูม้าวะซาพี่น้องจ๋ายำปูม้าแซ่บๆพี่น้อง ผล ใส่เอ็มเอาเม็ดกระถินมาโรยนะมันหลายหลายกินบ่ทันพี่น้อง มามาพี่น้องมากินนำกัน บรรเลงเลยได้จ้ะ บ่มีผักด้วยพี่น้อง พูด โอ้ ปูปูเนื้อหวานจวงจวง ยำใส่บักม่วงเนาะจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ ใส่มือลุยแล้วกับอาจจะมีเสียงบ่สุภาพมานำเนาะจ้ะ <laughs> เสียงดูดปู มันก็นัวเข้ากันดีขนาดเนาะจ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะเผ็ดหลายขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายหลายได้จะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจถ้ากินบ่สุภาพคือเว้าหยังบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ